ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสู่คู่สู่คน วันนี้ข้อยเองก็ได้มาป้านคันนานะ เพราะว่า ยามนี้มัน ฮอดยามเกี่ยวข้าวแล้วฝนก็ยังตกอยู่น้ำก็ยังลายอยู่นะ นี่ มันก็ลายบ่อนนะมันขาดนะ อู้นี่ก็ปักใหญ่นี่ น้ำไหลโอ้ย เกี่ยวข้าวนี่ อุกแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ โอ้น้ำก็ไหลลงๆอยู่ ป่านชายน้ำห้วยนะโอ้ นี่เขาก็สุกเลิงเลยก็พวกเกี่ยวแล้วเขานะ แต่ว่าน้ำก็ยังไหลอยู่นี่ โอ้น้ำยังเต็มอยู่ เป่งกับเป่งอยู่น้ำอ่ะแต่ว่าน้ำมันไหลลงมาเลยเลย โอ้น้ำนะ โอ้มันก้อยน้ำกับน้ำฮอดบ่ไหล แปรกันเลยโอ้ เข้ากับสุกเลืองลายแล้วได้ ปูน ตัวตัวเฮอถึงเนี่ยมันมันเป็น มันมีพายอยู่ถึงนะ ปูนพายพวก น้ำพาย หมดแจงเนาะ ตัวนี้เป็นขั้นขั้นหน้า ขั้นเฮือพายนะซานพายตัวนี้คือซานพาย น้ำมันไหลลงมาเลยอยู่ เพราะว่าป้านขั้นตัวนี้แล้วตัว ขั้นพายนี้แล้วล่ะ น้ำตัวอยู่พายนี้มีน้ำกระยามัน เอาตัวอยู่หลุมนี่ เหือน้ำพายไหลลงก็มันก็แห้งดี นะ เดี๋ยว ติดตามไปเบิ่งนำกัน บน มุละบนขุดดินก็ ชุกมาตามขั้นตัวนี้ละ เอาจนเต็มล้อพุ่นละ เต็มล้อแล้วก็พูดชุกกับพูด ไม้กระลายนะฮะไม้น่ะ มันสากระสาน้ำหะไม้ละ โอ้ เต็มล้อลายไปได้ไหม ไปนั่งไปหูกองโอ้ย
อืม
โอ้ย
อืม อืมไปได้ไปได้ไปบ้านนะ
ป่าก็มี ต้องเยียบเข้ามาแน่นก็ได้พี่น้องเอ้ย จังน้อยนี่ก็ป้านตัวนี้แล้วแล้วก็ ล้อขันในมากก็ไต่ไปพูนก็ไต่ตัวนี้ต่ออีกก็ไต่ไปพูนอีก ยังหลายบ่อนนะ เพราะมันแน่นนะ เพื่อมันแน่นนะเหยียบเหยียบให้มันแน่นแล้วก็ มันเฮาไต่มันยังบ่ลุกนะไปพูน มื้อนี้ก็มากับ สาวรัตนา เพิ่นมา ขุดชอยนะ จกอันเดียวนะ เปลี่ยนกันนะ พอขุดเต็มล้อนี่ก็ได้ชุกไปต่ออีก ชุกไปพูนแล้วบอนถมพูนละ บอนอัดน้ำพูนนะ บ่อัดปัดย่างน้ำมุดถุง เพราะว่าเฮอหน้าบอนอัดเนี่ยมันอยู่เทิงหมู่
อ้ารถตก ลงไปพุ่งนั้นนะคะ อ้าวเขาเหรอแล้วมัน
อากายซ้ำนี่ก็ให้มันตอก
รถตกขนาด
ก็ขุดเต็มล้อนี่ก็ได้ชุกไปต่ออีก
ร้านอ้ออยู่ตัวนอกพูดนะ
อ้าว มันคือเป็นอันนี้ โอ้บ่ได้บ่ได้แบบนี้
แล้วเราก็ไม่เป็นแล้วก็เป็นนะ
บ่พลาดเลยนี่ เฮ็ดไรบาดนี้ บ่รู้ทุกคน นี่นะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็ พาหนะอันที่แก้ลากดินไปป้านกะตอนนี้ก็
เพ่เพ่ละ
มันกระเพแล้วนะทุกคน มันเพ่แล้วทุกคนนี่นี่ มานี่ก็ชิได้หามมาแล้วทุกคนเอ้ยนี่ ทุกขนาดทุกคนเอ้ย นะ ทุกขนาดเพื่อนเอ้ย ปงปงปงอึบ อ่ะ
ลงไปเสียลงพุ่งเหรอ
นี่นี่ลงนี้ลงนี้
ตัวนั้น
เอาเลยเอาเลยฮ่ามาก็หน่อยหนึ่ง บนบ่ได้ละ อ่ะซ้ำนี้ละสำหรับคลิปนี้ก็ได้ ขอบใจที่ติดตามนะครับชมแต่ต้นจนจบ บ๊ายบายโหกยุง